กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราเห็นปราสาทนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกมา จากพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์วัดโนนธาตุนะคะ แล้วเราก็มาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังมาสำรวจดูพื้นที่ที่มีการขุดได้โครงกระดูกของมนุษย์นะคะ ในยุคนั้นสมัยนั้นนะ มาที่นี่นะคะจะมี ห้องน้ำนะคะ นี่คือด้านหน้านี่คือห้องน้ำนะคะ ท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ มาดีมากแล้วก็ที่นี่ก็เงียบสงบด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นปราสาทนะคะ บ้านโนนธาตุห้วยทับทันนะ ประวัติความเป็นมาและสถานที่ตั้ง วิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ด้านศิลปะนะคะ ต่างๆเนาะ นะคะ แล้วก็ลักษณะการแต่งกายเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของนิทรรศการต่างๆที่มีการขุดค้นได้นั่นเองนะคะ นี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ อันนี้จะเป็นทับหลังพบใหม่ที่ปราสาทธาตุนะคะ ที่มีการพบปราสาท ที่มีการพบนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นปราสาทห้วยทับทันนะคะ ก็จะเป็นนี่ในการที่หลังที่โคปุระนะคะ ทางทิศตะวันออกนะคะ เป็นทับหลังเนาะ นี่ก็จะเป็นทับหลังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นที่สี่ นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นทับหลังชิ้นที่สันนารายณ์บรรทมสินธุ์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทับหลังของนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นะ เห็นไหม ชิ้นแรกของปราสาทประธานก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ว่าตามเขานะ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีรูปโอ่ง เห็นไหมคะ โอ้โห ตายแล้ว เนี่ย ใครเคยเห็นบ้างเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะเตา มีโอ่งด้วย นะคะ เนี่ย มันอะไรเงี้ย สวยมากเลย ภาพเกษียรสมุทรที่วิหารมีรูปโอ่ง ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปโอ่งนะ อ่า ภาพหลังที่เล่าเรื่องเกษียรสมุทรนะคะ อ่า นี่นะคะ ที่มีการขุดพบที่นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ โอเค อ่า เพื่อ เพื่อให้ทุกคนได้อ่านนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามา นี่คือเป็นจุดหนึ่งนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่มีการขุดค้นนะคะ ที่มีการขุดดูด้านทิศตะวันตกขององค์ปราสาท นี่ก็คือปราสาทห้วยทับทันนั่นเองนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านทิศตะวันตกสุดนะคะ เราจะพบหลุมโครงกระดูกมนุษย์โบราณ นะคะ ที่มีการขุดโดยกรมศิลปากรนะคะ เมื่อขุดลงไปนะ เจอดีค่ะ เจอดีอะไรคะ เจอ อ่า กระดูกของมนุษย์โบราณ นี่ก็คือกระดูกของมนุษย์ในยุคโบราณ ว้าว ขุดลึกขนาดไหนเราถึงได้สามารถทราบได้ว่ามีกระดูกมนุษย์โบราณอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหม อ่า ด้านล่างนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการขุดค้นที่อัศจรรย์มากนะคะ เป็นการขุดลงไปที่มีความลึกค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็เห็น มีกระดูกนะคะ โบราณ ดังนั้นเป็นการศึกษานะคะ เป็นการศึกษาเชิงระบบนะคะ ธรณีวิทยาว่า ตามชั้นดินต่างๆ มันก็จะสบอกบอกถึงยุคด้วยนะคะ โดยเพราะโดยส่วนมากเนี่ย ถ้าขุดลงไปใต้ชั้นปราสาทนิดเดียวนะ ก็เราก็เจอโครงกระดูกแล้ว แต่ทำไมถึงกระดูกยุคโบราณตรงเนี้ย ทำไมถึงอยู่ในชั้นดินที่ค่อนข้างลึกมากขนาดนั้นนะคะ บางทีอาจารย์ก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันลึกมากขนาดนี้ก็ไม่ใช่ว่าที่นี่นะมีการอยู่กันมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์หรือก่อนประวัติศาสตร์อีกเหรอ ดูตามชั้นดินหรือดูตามรูปแบบอะไรต่างๆ ลักษณะอันนี้ตั้งเป็นข้อสงสัยนะ ไม่ได้อะไรยังไงแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราเป็นการแชร์ริ่งหรือโน่นนี่นั่นได้ว่า โอ้โห ฝังลึกขนาดนี้นะ เหมือนที่เราไปอยู่ที่จังหวัดแถบสกลนครอุดรนะ ที่เราไปดูที่มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือช่วงประวัติศาสตร์อะไรต่างๆนี่นะ มีการขุดแบบโอ้โหลึกมากเลย แล้วก็เราก็เดินลงไปดูในบันไดได้เลยนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่เออ Amazing อยู่นะอะไรประมาณ